ทุกวัน เศรษฐีคนหนึ่งเดินผ่านคนขอทานหน้าร้าน ไม่เคยเหลียวแล ขี้เกียจ แกทำไมไม่ทำงาน เขาพูดเสมอด้วยน้ำเสียงดูถูก วันหนึ่ง รถของเศรษฐีเสียกลางแดดร้อนแรง ไม่มีใครสนใจช่วย คนขอทานที่เขาเคยดูถูกเดินเข้ามา ให้ผมช่วยไหมครับ แกจะช่วยอะไรได้ แกยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย เศรษฐีตวาดกลับ คนขอทานเงียบ ยื่นน้ำขวดเดียวที่เขามีให้ ครับ อากาศร้อนนะ เศรษฐีปฏิเสธ ไม่เอา สกปรก คนขอทานยิ้มอย่างเศร้าแล้วเดินจากไป ชั่วโมงต่อมา เศรษฐีเป็นลมกลางแดด คนรอบข้างไม่มีใครช่วย แต่คนขอทานกลับวิ่งมาหา เขาเอาน้ำรดหน้าของเศรษฐีช่วยพัดให้จนรถพยาบาลมาถึง ที่โรงพยาบาล หมอบอกว่า ถ้าไม่มีคนขอทานช่วย คุณอาจไม่รอด เศรษฐีอับอายสุดขีด รีบออกตามหาคนขอทาน ขอโทษและขอบคุณครับ ผมอยากจ้างคุณทำงาน ขอทานโบกมือ ไม่ต้องครับ ผมช่วยเพราะเห็นคุณลำบาก แต่ถ้าคุณอยากช่วยจริง ช่วยคนอื่นที่ลำบากบ้าง ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร จากวันนั้น เศรษฐีเปลี่ยนไป ตั้งมูลนิธิช่วยคนเร่ร่อน หางานให้ผู้ยากไร้ เขาไม่เคยดูถูกใครอีก เพราะรู้แล้วว่า คนที่เราเห็นว่าต่ำต้อย อาจเป็นคนที่ช่วยชีวิตเราได้จริง และความดีไม่ได้วัดที่เงิน แต่วัดที่ใจที่พร้อมช่วยเหลือ อย่าตัดสินคนจากสิ่งที่เขามี แต่ตัดสินจากสิ่งที่เขาทำ